จัดการส่วนต่างๆของใบหน้าด้วยฟิลเตอร์ Liquify บทเรียนนี้เราจะได้ศึกษาคุณสมบัติการจัดการส่วนต่างๆบนใบหน้าในฟิลเตอร์ Liquify พร้อมทั้งการประยุกต์ใช้ร่วมกับ Layer Mask ก่อนอื่นให้เปิดภาพบุคคลที่มีการแสดงส่วนของใบหน้าอย่างชัดเจน ทำซ้ำเลเยอร์ขึ้นมา เพื่อไม่ให้การปรับค่าหลังจากนี้ส่งผลต่อภาพต้นฉบับ แล้วให้ไปที่ฟิลเตอร์ Liquify หรือใช้คีย์ Ctrl Shift X ใน Windows หรือว่า Command Shift X ใน Mac ส่วนของหน้าต่างการปรับแต่งแก้ไขฟิลเตอร์จะปรากฏขึ้นมา ที่แผงควบคุมคุณสมบัติต่างๆ คลิกที่ Face Aware Liquify พบว่าแท็บ Select Face ได้ระบุใบหน้าเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการอธิบายส่วนต่างๆถัดมาขอกล่าวถึงไว้พอสังเขปดังนี้ ส่วนของดวงตา มีสเกลให้ปรับ 5 รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ขนาด ความสูง ความกว้าง ความเอียง และระยะห่างระหว่างดวงตา ส่วนของจมูก มีสเกลให้ปรับ 2 รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ความสูงและความกว้าง ส่วนของปาก มีสเกลให้ปรับ 5 รูปแบบด้วยกัน ได้แก่การยิ้มของปาก ขนาดริมฝีปากส่วนบน ขนาดริมฝีปากส่วนล่าง ความกว้างและความสูง ส่วนของรูปร่างใบหน้า ได้แก่ความสูงของหน้าผาก ความสูงของคาง ขนาดของกราม และความกว้างของใบหน้า จากในตัวอย่างเป็นการลดขนาดใบหน้า ซึ่งส่งผลต่อความกว้างของริมฝีปากไปด้วย ดังนั้นการใช้งานหลังจากที่เรากดตกลง เราจึงต้องทำการ Mask Layer นี้ เพื่อปกปิดหรือแสดงคุณสมบัติ แล้วให้ใช้พู่กันสีตรงข้ามระบายเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในส่วนที่ต้องการเท่านั้น สำหรับผู้ที่เรียนหลักสูตรนี้ก่อนการบันทึกเสร็จสิ้น 40 ตอน จะได้รับส่วนลดพิเศษ 1,000 บาท ผู้ที่สนใจกรุณาติดต่อทางข้อความเพจ Facebook DozzDIY